สวัสดีครับ อาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมนะครับพี่น้องในเช้าวันนี้จากคอมเมนต์พี่น้องที่ถามเข้ามานะฮะ ถามว่าลุแล้งนี่ <laughs> หมายถึงผ่านเมษายนเข้าสู่ฤดูฝนเดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับความหมาย ก็ขอตอบว่าน่าจะพอนะครับเพราะว่าช่วงฤดูร้อนดูคาดการณ์ไกลๆแล้วน่าจะมีฝนลงมาเติมได้ในช่วงมีนาเมษา ประกอบกับระดับน้ำในเขื่อนตามภาพเนี่ยพี่น้องของอีสานล่างเขื่อนสำคัญ 3-4 แห่งยังคงมีปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์พอใช้ นั่นก็คือเกินครึ่งความจุของอ่างเห็นไหมครับเป็นสีน้ำเงินยกเว้นเขื่อนลำพะเพิงนครราชสีมาและก็ลำนางรองบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง มีน้ำน้อยอยู่ไม่ถึงครึ่งของความจุอ่างแต่ก็ยังคงเป็นสีเขียวไม่ถึงสีเหลืองนะฮะ ไม่ทราบว่าพี่น้องที่ถามเข้ามาอยู่จังหวัดอะไรล่ะครับ ส่วนความคิดเห็นของพี่น้อง FC ท่านนี้นะฮะก็ขอคาดการณ์ล่วงหน้าไว้เดี๋ยว ขอคาดการณ์ล่วงหน้าเข้ามาเดี๋ยวมีจัดให้นะครับอีกครั้งในช่วงกลางเดือนนี้นะครับกลางเดือน และจากภาพที่พี่น้องเห็นก็เป็นแบบจำลองแสดงการเคลื่อนลงมาของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะฮะซึ่งเป็นอัปเดตล่าสุด ในวันที่ 9 ถึงวันที่ 22 ธันวาคมนะฮะ ทุกท่านจะเห็นว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนั้นได้แผ่สวิงขยับลงมาและ กลับขึ้นไปต่อเนื่องตลอดเวลาเลยนะครับพี่น้องในช่วงต่อไปนี้ มองได้ก็ที่เห็นก็ตั้งแต่วันที่ 9 ไปจนถึง 22 ก็เป็น 3 ระยะกับการลงมาสุดแล้วก็ขยับขึ้นไปนะฮะ ระลอกแรกก็คือเช้าวันนี้นะครับพี่น้องวันที่ 8 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันช่วงท้ายจากนั้นเขาก็จะอ่อนกำลังลงไปในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนะฮะ ซึ่งระลอกแรกนี้ลงมาไม่มากนะพี่น้องเส้นเกณฑ์เย็นคาอยู่แถวแถว เกณฑ์เย็นเริ่มต้นก็อยู่แถวแถวโคราชเองนะฮะภาคกลางภาคตะวันออกร้อนเหมือนเดิมนะครับ ถัดไปในระลอกที่2นะฮะก็คือช่วงคืนหลังคืนวันที่ 13 ธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 16 ธันวาคมนะฮะ โดยในช่วงระลอกที่2นี้เส้น 1020 หรือเส้นทึบเส้นหนาวได้เริ่มเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของเราบางส่วนในพื้นที่อีสานตอนบน เห็นไหมครับพี่น้องบริเวณชายแดนนะฮะ แล้วก็ 1016 เนี่ยเกณฑ์เย็นก็ตกไปอยู่พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะฮะโดยเราจะเห็นว่าตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 19 ลมหนาวนะฮะหรือมวลอากาศเย็นแม้จะขยับถอยไป ถอยขึ้นไปก็จะถอยเพียงเล็กน้อยนะครับพี่น้องไม่ขึ้นไปไกลนะฮะ เส้น 1016 ถึง 1018 เกณฑ์ค่อนข้างหนาวนะฮะยังคงสวิงนะสวิงอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานเห็นไหมครับสีเหลืองๆเป็นหลักพี่น้อง และในระลอกที่3นั้นก็คือการแผ่เสริมลงมาของมวลอากาศเย็นนะฮะจากโมเดลจะเริ่มในช่วงค่ำวันที่ 20 นะฮะ วันที่ 20 ธันวาคมเป็นต้นไปนะฮะพี่น้องจะเห็นนะฮะเห็นเส้นทึบเส้นหนาว 1,020 ลงมาลึกกว่าเดิมเลยนะครับ ลงมาลึกกว่าเดิมเติมเข้ามาถึงภาคตะวันออกติดกัมพูชานะฮะเลยโคราชไปเลยทีเดียวเห็นไหมครับตามภาพนี้ ซึ่งการคาดหมายของโมเดลระยะกลางในระลอกที่ 3 นี้นั้นผมแนะนำให้พี่น้องที่ชอบความหนาวความเย็นเนี่ยครับเชื่อเพียงครึ่งหนึ่งไปก่อนนะครับพี่น้องอย่าปักใจเชื่อหมดครับเนื่องจากมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ เพราะทั้งนี้ปัจจัยโดยหลักใหญ่ใจความสำคัญที่จะดันให้อุณหภูมิบ้านของเราให้หนาวแน่ๆแล้วน่าจะอยู่ที่ภาพถัดไปนี้นะฮะพี่น้อง นั่นก็คือแนวการพัดของกระแสลมระดับบนนั่นเองนะฮะ โดยจากภาพเป็นทรงการพัดของกระแส Tropical Subjet นะฮะหรือลมระดับบนซึ่งเป็นแบบจำลองของ ECMWF นะครับคาดหมายในวันที่ 16 ถึงวันที่ 23 ธันวาคมนะฮะ ทุกท่านจะเห็นว่ากระแสลมนะฮะระดับบนที่พัดขึ้นไปปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเรานั้นนะเปลี่ยนไปจากเดิมนะฮะจากแนวลมที่ปัจจุบันนี้นะฮะ เขาก็เคยพัดในทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะซึ่งมีกำลังปานกลางขึ้นไปถึงค่อนข้างแรงนะฮะและก็มักจะเหนี่ยวนำความชื้นขึ้นมาปกคลุมจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มวลอากาศเย็น ที่แผ่ลงมานั้นไม่เป็นไปตามเกณฑ์เส้นไอโซบาร์กำกับสักเท่าไหร่นะฮะโดยบางวันก็ยังส่งผลให้มีพื้นที่ทางตอนบนในภาคอีสานล่าง ภาคกลางภาคตะวันออกอาจจะคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนจนถึงมีฝนตกโปรยปลายฮะมีฝนฟ้าคะนองโปรยปลายได้ฮะก็กลายมาเป็นอะไรครับพี่น้อง กลายมาอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับก็เป็นคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดตวัดลงมาปกคลุมผลักดันความเย็นนะฮะที่เขาเข็นมาจากเทือกเขาหิมาลัยใส่ลงมาในพื้นที่แทนนะครับ ใส่ลงไปในพื้นที่แทนลมตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ ดังนั้นด้วยเหตุนี้นะครับพี่น้องจึงส่งผลให้การคาดหมายอุณหภูมิของโมเดลเป็นดังนี้นะครับโมเดล ในวันที่ 9 นะฮะในช่วงวันที่ 9 ถึง 10 ธันวาคมลมหนาวระลอกแรกนะฮะก็คือวันที่ต่ำสุดช่วงเช้าเนี่ยครับเหนืออีสานจะอยู่เฉลี่ยทั้งภาคราวๆ 17 ถึง 20 องศานะฮะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นเย็นเป็นบางแห่งนะครับพี่น้องที่เห็นนะฮะ อยู่ที่ 20 ถึง 22 องศาเซลเซียสนะฮะ พอมาในระลอกที่2นะอุณหภูมิภาคเหนือและภาคอีสานนั้นจะลดต่ำลงมาสุดนะฮะต่ำสุดก็ช่วงเช้า จะอยู่ในราวๆวันที่ 16 ถึงวันที่ 18 ธันวาคมเฉลี่ยทั้งภาค 14 ถึง 18 องศาเซลเซียสเห็นไหมครับ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์เย็นถึงหนาวนะฮะคือเข้าเกณฑ์หนาวในบางพื้นที่บางจังหวัดแล้วที่ 14-15 องศาเซลเซียส โดยพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะฮะก็ลดต่ำในช่วงเช้าสุดนะฮะช่วงเช้าสุดระลอกที่2นี้อยู่ที่ 18-20 องศาซึ่งก็เกิดขึ้นในบางพื้นที่บางจังหวัดเท่านั้นนะครับพี่น้องจากโมเดลที่คาดหมายออกมาในขณะที่ภาคกลางราบลุ่มและภาคตะวันออกชายฝั่งทะเลนะฮะ รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครเช้าต่ำสุดยังคงสวิงอยู่ในระดับ 22-24 องศาเซลเซียสนะฮะ ก็ยังเข้าเกณฑ์เย็นนิดๆนะยังไม่เย็นนะ และถัดไปนะฮะสำหรับการคาดหมายอุณหภูมิในระลอกที่3นะฮะซึ่งเป็นระลอกที่ว่ากันว่าแรงที่สุดเนี่ยครับ ทุกท่านจะเห็นว่าพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะโมเดลคาดหมายให้อุณหภูมิช่วงเช้านะครับพี่น้อง ในวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 ธันวาคมต่ำสุดอยู่ในเกณฑ์หนาวเลยนะครับหนาวเลย หนาวแล้วนะครับเฉลี่ยอยู่ในระดับ 12-15 องศาเซลเซียส ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงเช้าต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียสนะฮะโดยพื้นที่เมืองหลวงกทมนะฮะ ก็ยังแตะอยู่ในระดับ 20-21 องศาเซลเซียสนะครับก็นับว่าเย็นของกทมนะฮะซึ่งบางพื้นที่ของภาคกลางและภาคตะวันออกเชิงเขาและด้านตะวันตกฮะอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์หนาวเลยนะครับหนาวได้ครับก็คือ 13-15 องศาเซลเซียสตามภาพนิ่ง ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับพี่น้องผมสรุปนะครับผมขอย้ำอีกทีนะครับทั้งหมดนี้จะขึ้นอยู่กับปัจจัยของกระแสลมระดับบนนะฮะ หรือซับเจตเนี่ยครับด้วย ว่าจะหนาวแน่ตามเกณฑ์นี้หรือไม่นะฮะหากทรงการพัดของกระแสลมยังคงเสถียรอยู่ตามที่โมเดลคาดหมาย ในแบบจำลองข้างต้นนะฮะรับรองบ้านเราเข้าเกณฑ์หนาวแน่นอนนะครับพี่น้องในช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม โดยช่วงกลางเดือนผมจะวิเคราะห์นะวิเคราะห์อัปเดตโมเดล CFS ให้ทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องตามที่รับปากไว้เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะเรามาทบทวน CFS กันนะฮะ ว่าที่ระยะเวลาที่เหลือกลางเดือนจะสอดคล้องกับ ECMWF หรือไม่นะฮะก็เป็นการอัปเดตโมเดลกันอีกรอบหนึ่งเพื่อความใกล้เคียงนะครับพี่น้อง และภาพถัดไปก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะฮะคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงในวันที่ 9 ถึงวันที่ 21 นะฮะ 21 ธันวาคม พี่น้องก็จะเห็นว่าแบบจำลองยังคงยืนยันการให้ฝนนะฮะในจังหวัดพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเราเกิดขึ้นในวันที่ 12 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะฮะ ในภาคเน้นก็คือที่เห็นตกอยู่นั้นนะฮะเห็นคาดหมายให้ตกก็คือภาคอีสานล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะฮะปัจจัยสำคัญก็น่าจะเกิดมาจาก หย่อมนะฮะการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะฮะ และก็ตัวเดิมๆนั่นก็คือประกอบกับกระแสลมระดับบนนะครับพี่น้องที่พัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้อยู่แล้วนะฮะก็ตวัดนะฮะด้วยกำลังแรงขึ้นนะฮะแล้วก็เขาก็จะเหนี่ยวนำความชื้นบริเวณนั้นนะฮะขึ้นมาปกคลุมทางตอนบน ของไทยเรานะฮะโดยที่ยังคงมีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงแผ่เสริมลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องตามที่พี่น้องเห็นในโมเดลข้างต้นนั่นแหละครับ จึงทำให้เกิดฝนเฉพาะพื้นที่ด้านล่างนะครับพี่น้องเป็นหลักนะฮะก็คือพื้นที่ที่พี่น้องเห็นนะครับอีสานล่างภาคกลางภาคตะวันออกนะฮะภาคใต้บนนะครับเพราะพื้นที่ถูกปกคลุมด้วยลมหนาวน้อยกว่านั่นเอง ในขณะที่พี่น้องภาคเหนืออาจจะมีฝนเล็กน้อยถึงครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้ฮะตามโมเดลอันนี้ก็เป็นปกตินะฮะของพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนื่องจากว่า เขามีแนวสอบของลมระดับบนเกิดขึ้นได้ฮะเพราะภาคเหนือตอนบนนั้นมีคลื่นกระแสลมตะวันตกสวิงลงมาพัดผ่านเป็นระยะระยะนั่นเองครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้เราก็จะเห็นนะฮะในวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนะครับพี่น้องด้วยลมมรสุมตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือนี่พัดลงมาด้วยกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่องตามการเคลื่อนของมวลอากาศเย็นทางด้านบนที่ลงมานะฮะ ก็จะส่งผลให้มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ขึ้นไปในทุกวันนะฮะในทุกวันโดยตั้งแต่วันที่ 13 นะครับ13 ธันวาคมเป็นต้นไปก็ให้พี่น้องภาคใต้โดยเฉพาะแนวรับลมด้านตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยนี่แหละครับ เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมรับมือกับฝนที่จะเพิ่มขึ้นเป็นระดับหนักถึงหนักมากนะครับพี่น้องหนักมากสาเหตุก็จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนเข้ามาเลเซียเขาก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ภาคใต้ด้วยนะฮะแล้วก็ด้วยลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงอาจจะเกิดแนวสอบของลมขึ้นนะฮะ มาฝนมันก็จะแรงเหมือนเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนพี่น้องต้องเฝ้าระวังเดี๋ยวใกล้ๆค่อยว่ากันอีกทีนะครับจากการเริ่มแผ่ลงมาเสริมของมวลอากาศเย็นที่มีความแรงมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้นะครับพี่น้อง 8 ธันวาคมจากแนวการพัดของกระแสลมมรสุมใกล้ผิวพื้นนะครับ 925 เฮกโตปาสคาล วันนี้พี่น้องถ้าเรามองด้านบนก่อนนะครับเราก็จะเห็นทางตอนบนเริ่มมีมวลอากาศเย็นนะฮะแผ่เสริมลงมา แต่วันนี้แทงเยื้องมาทางซ้ายนะครับมาทางซ้ายมากขึ้นพี่น้องเห็นไหมครับ ไอโซบาร์มันโยมาทางซ้ายมาทางพื้นล่างพื้นดินมากขึ้นสำหรับแนวไอโซบาร์ที่ไหลลงมาทำให้วันนี้กระแสลมเอียงพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เหลือความเย็นมากกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับมากขึ้นด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะไหลผ่านปกคลุมในทุกภาคของประเทศไทยเรา ตามลูกศรสีแดงเห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อลมมรสุมนะครับพี่น้องพัดเอียงเป็นเฉียงเหนือเหลือความเย็นมากขึ้นแล้วก็พัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะมันก็จะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องก็จะเกิดการพัดพาของลมกระโชกขึ้นนะฮะด้วยความต่างของอุณหภูมิในพื้นที่นั่นเองนะฮะโดยวันนี้ก็จะมีลมกระโชกเกิดขึ้น ในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องในระดับ ไม่เกินนะฮะพื้นที่ส่วนใหญ่ก็คือไม่เกิน50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะหรือในระดับพกหวีนะครับพี่น้อง โดยในพื้นที่ของจังหวัดอีสานนะฮะอย่างมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานี ก็จะมีลมกระโชกในระดับ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปได้นะฮะหรือที่เราเรียกว่าระดับสังกะสีกระพือนะครับพี่น้องก็เฝ้าระวังกันครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือพี่น้องที่ตากอะไรไว้นั่นเองฮะ ในขณะที่ทรงการพัดของกระแสลมระดับบนนะฮะยังคงพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับวันนี้ปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง แล้วก็พัดเป็นทิศตะวันออกปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังปานกลางขึ้นไปนะฮะมีค่อนข้างแรงบางช่วง แนวการพัดของลมระดับบนก็ตามลูกศรสีเหลืองนะครับพี่น้อง ดังนั้นเมื่อการเคลื่อนของมวลอากาศเย็นและการพัดของกระแสลมคู่ขนานนะฮะที่มีผลต่อสภาวะอากาศของบ้านเราเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเคลื่อนไหวเป็นแบบนี้วันนี้ลมหนาวที่พัดปกคลุมทางตอนบนเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ก็เหลือความเย็นเยอะหน่อยแล้วก็มีกำลังค่อนข้างแรงฝนไม่ต้องพูดถึงแล้วครับวันนี้เจอลมอย่างเดียวแล้วครับพี่น้อง ยกเว้นพื้นที่ภาคเหนือนะฮะลมน้อยหน่อยนะฮะแล้วก็มีคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดปกคลุมเป็นระยะระยะอาจจะทำให้คลื่นฟ้าคลื่นฝนได้ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นะฮะฝนจะยังคงยกตัวได้ตามฤดูกาลปกตินะฮะในบางพื้นที่บางแห่งโดยทั่วไปก็จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับพี่น้องจากลมมรสุมที่ เขาก็จะเริ่มพัดด้วยกำลังแรงขึ้น และจากโมเดลถัดไปนี้นะฮะก็คือโมเดลคาดการปริมาณฝนตกนะฮะ 24 ชั่วโมงใน 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม ไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 9 ธันวาคม ดูแล้วโมเดลก็ยังคงให้ฝนฟ้าฝนในพื้นที่ภาคใต้เป็นหลักนะครับพี่น้องก็เป็นปกติของฤดูหนาวนะฮะ ทางตอนบนก็ไม่มีฝนนะฮะฝนน้อยเราก็ไปดูคาดหมายอุณหภูมิกันตามฟอร์มนะครับสำหรับพี่น้องทางตอนบน โดยพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นนะครับพี่น้องช่วงเช้าเฉลี่ยต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงบ่าย 29-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศเย็นนะครับช่วงเช้าเฉลี่ยต่ำสุด อยู่ที่ 20-23 องศาเซลเซียสช่วงบ่ายอุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ไปดูพื้นที่ภาคกลางรวมกับภาคตะวันออกนะฮะอากาศไม่เย็นแล้วนะครับวันนี้ไม่เย็นช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าเฉลี่ย 23-26 องศาเซลเซียสแต่บ่ายก็ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนมากนะครับวันนี้เนื่องจากมีลมกระโชก ลมเย็นกระโชกเข้ามาก็สูงสุดเฉลี่ย 30 ถึง 33 องศาเซลเซียสนะฮะ พื้นที่ภาคใต้นะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่นะฮะก็ตกได้เน้นบริเวณจังหวัด ชุมพรนะฮะส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ชุมพรพังงานครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสครับ ในขณะที่สป.ลาวเพื่อนบ้านวันนี้อากาศเย็นถึงหนาวนะครับช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณลาวตอนบนอันหนาวกว่าบ้านเราเยอะนะ 13-18 องศาเซลเซียสนะฮะ แล้วก็ลาวตอนใต้ 20-23 องศาเซลเซียส คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องวันนี้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะเริ่มสูงแล้วนะครับสูง 1-2 เมตรและฝั่งอันดามันทั้งตอนบนตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ